ชื่อนางอัมพรจันทราค่ะ
นางอัมพรจันทราค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
มีติดขัดเรื่องอะไรคะ
มันเข็ดเมื่อยปวดทั้งร่างกายอะค่ะมัน
ปวดเมื่อยทั้งร่างกายเลยค่ะ
ปวดขาอะไร เข็ด
ปวดตั้งแต่หัวลงไปถึงขาหรือว่าปวดแค่
ค่ะใช่ตั้งแต่หัวไปถึงขาบางที
ปวดตั้งแต่หัวลงไปถึงขาแล้วก็เป็นภูมิแพ้ค่ะ
ค่ะ
ปวดซ้ายปวดขวาหรือปวดทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะทั้งซ้ายทั้งขวา
ปวดทั้งตัว
ทั้งตัว
ปวดทั้งตัว
ภูมิแพ้ด้วย
ค่ะภูมิแพ้
ค่ะ
เกิดจากอะไรบ้าง
ด้วย
เคยแท้งหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งแท้ง
ช่วยเพื่อน
แล้วก็ไปช่วย
ช่วยเพื่อนอีกหนึ่งค่ะ
เงินใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะช่วยไปเฝ้าไปดูแบบนี้
ช่วยยังไงคะ ไปเฝ้าไปดูแลค่ะ
อ๋อไปดูแล
ค่ะ
ช่วยไปเป็นเพื่อน
แล้วก็สักยันต์9แถวค่ะ
หนึ่งสักอีกเก้าแถว
มีรับขันไหมคะ
ยังไม่รู้ค่ะ
กุมารมีไหม
กุมารมีไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่แม่เคยไหม
รับขันมีไหม
ไม่รู้
ไม่มี ไม่รู้คืออะไร
คือยังไม่ทราบว่ารับขันหรือว่ากุมารไม่รู้ค่ะ
ไม่แม่เคยรับไหม เคยมีเคยอะไรอย่างนี้ไหม
ขันแบบไหนอะคะ
ท่านเทวดา
ไม่มีเอาแค่นี้ค่ะ
เด็กยังอยู่หรือเปล่าและเด็กที่ไปช่วยเขา พยาบาลแม่เด็กอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะพยาบาลแม่
เป็นพยาบาลแม่เด็กอีกหนึ่งคนและมีรอยสักทั้งหมดอยู่ครบหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเอ่ยก่อนนั่นแหละนะรอยสักนั่นแหละคราข้าขอเตือนหน่อยนั่นแหละเอ๋ย
รอยสัก จะให้ทำยังไงดี
ขอบอกนะท่านหนาหากใครนั่นแหละครามีรอยสักขานั่นแหละหนอมีติดตัวไว้นั่นแหละพอตัวเจ้าหนอคงไม่พ้นนั่นแหละเอ๋ยสวดมนต์ภาวนาศีลห้าหนอให้คบกันนั่นแหละท่านเอ๋ย
สักแบบไหนมาจ้าเก้าแถวเลยเหรอ
ค่ะด้านหลังไม่
น้ำมันหรืออะไรคะแม่ สัก
ด้านหลังเนี่ย
น้ำมันหรือสั
ไม่ทราบสักแบบไหน
สักเขียวเลยใช่ไหม
สักมือ
กหมึกค่ะ
น้ำมือเลย เราตั้งแต่สักมาแล้วโอเคป่ะทุกอย่าง
ก็ป้องกันอย่างเดียวเลยค่ะ
ป้องกันอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่แล้วชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าสมองเสมอง
สักแล้วมีอาการดีขึ้นอะไรยัง
รู้สึกว่ามัน
มันไว้เท่าเดิมหรือว่ามันเบลอ
ลืมไหมคะ
รู้สึกว่าลืมขี้ลืม
ก็มันเบลอไงมันแบบบื้อบื้อเบลอใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่
เกี่ยวด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยข้าถึงบอกเลยนั่นแหละนะให้มนุษย์ไหนๆนั่นแหละคราข้าแล้วหนาไปสักมาแล้วเอ๋ยคนทำตัวให้มีสติท่านมันสวดมนต์ภาวนากันนั่นแหละให้มีใจอันแน่วแน่สติหนอมั่นคงนั่นแหละท่านเพราะไหนๆก็อยู่ในตัวแล้วคงไม่แคล้วทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมเล่าท่านเอ๋ย
เห็นแต่ละคนที่สักมาตามจะเหม่อเหม่อลอยลอยไงไม่รู้
ใช่แล้วนั่นแหละนะพลังงานนั่นแหละคราทำให้เราหนาอ่อนแรงลงเพราะเรานั่นต้องยืนยงด้วยแหละท่านด้วยศีลธรรมนั่นแหละหนอต้องอยู่ด้วยพระรัตนตรัยพอนั่นแหละหนอจึงจะอยู่รอดกันนั่นแหละ
ใช่ไหมไอ้คุณเพี้ยรู้สึกเวลาสักแล้วมันไม่ค่อยไบเหมือนเดิมใช่ไหม พลังงานนี่มันไปรบกวนสมอง
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอยู่ในเนื้อหนังเราเลยนั่นแหละเนาะไม่ควรเอาอะไรมาอยู่ในเนื้อตัวพอนั่นแหละเนาะพลังงานลบจะแทรกซ้อนแล
เอางี้
วิธีแก้คืออย่างนี้ท่านเอ๋ยต้องรักษาศีลห้าได้เลยนั่นแหละเนาะต้องสวดมนต์ภาวนากันละพอจนตายหนอนั่นแหละท่านเอ๋ย
ถ้าถือว่าลายสักเป็นการเตือนให้ต้องบำเพ็ญเพียรก็ถือว่ายังไม่เป็นโทษมาก
ถ้าไม่ทำสิท่านเอ๋ยจะโทษเลยนั่นแหละนะเห็นไหมเล่าเป็นบ้าบอกันละพอตาลอยหนอคิดไม่ออกเบอร์เบอร์แหละเอ๋ย
มันคิดไม่ค่อยออกใช่ไหม ผลจากการไปสักมาตามนี้ อ้าวแล้วจะวิธีแก้ไขยังไงบ้างนะเวลานี้
ก็บอกไปแล้วไงท่านเรื่องสักนั้นเป็นเช่นนั้นแหละเอ๋ย
ต้องอาสักไม่แก้อะไรไม่ได้นอกจากไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญไปตลอดทั้งชีวิต
ค่ะ
เด็กกับแท้งยังมีไปช่วยเขากับเด็กแท้งยังอยู่หรือเปล่า
เด็กของตัวใช่ไหมเราท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ยังอยู่เลยนั่นแหละนะส่วนเด็กแท้งนั่นแหละค่ะเด็กบอกว่ามึงเสือกอะไรดี
รักเพื่อนไง
นั่นแหละท่านเอ๋ยจึงเจ็บปวดตัวเลยนั่นแหละนะเพราะเด็กกำลังจะเข็นฆ่ากันแหละแต่ตัวแท้ไปเสือกยุ่งกันนะสิ
เอางี้ขอ ชดใช้เลยดีกว่าจะได้แยกย้ายกันไป
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยหากจะชดใช้เลยนั่นแหละหนอยอมผิดในสิ่งที่ตัวทำพอเด็กสองคนหนอ15 วันนั่นเอ๋ย
เด็กคนละ 15
คนละ 15นะท่านหนาไม่ใช่รวมกันนั่นแหละ
30วันค่ะ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ก็30 วัน
ค่ะ
แล้วสักก็ไม่มีอะไรต้องบำเพ็ญไปทั้งชีวิตตามนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเมื่อไหร่
ทำเลยพรุ่งนี้
ทำเลยเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ
ยังไม่รู้เลยยังเด็กมาก เธอเป็นลูกเป็นเด็กแท้งหรือเป็นเด็กแท้งหรือเป็นเด็กช่วยเหลือ
เป็นเด็กแข็งค่ะ
เป็นลูกเขาเลยใช่ไหม
จ้ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเป็นเด็กผู้หญิงสองคนนะ
เด็กผู้หญิงสองคนเลยค่ะ
กับคนที่ช่วยกันด้วยเหรอ
เข้าขากันเลยคู่หูดูโอ
เขา
ดูเหรอ แล้วเธอไปอยู่กับเขานี่เป็นสาเหตุทำให้เขาเบลอป่ะ
ให้น้องว่ามันจะ
จ้ะ
นี่ก็ทำให้เธอเบลอ
ไม่ปกปิดจ้าหลวงตา
เหรอ
จ้ะ
นี่
เดี๋ยวหนูบอกชื่อก่อนนะเดี๋ยวหนูลืม
ชื่ออะไรคะ
บอกมาเลย
ชื่อจันเจ้ากับจันค่ะอันนั้นเห็นไหมหนู ลืมแล้วอ่ะหนูชื่อจันเจ้ากับเจ้าขา
จันเจ้ากับเจ้าขา
จันเจ้าเจ้าขา จันเจ้าเจ้าขา
พอไหมจ๊ะ
ดีมาก
จ้ะ
บวช30 วันค่ะ
เพราะหนูจะเอาชุดนางฟ้าเลยนะหลวงตา
ชุดนางฟ้าค่ะ
กินอะไรจ๊ะ
กินเหรอคะนางฟ้ากินดีมากเลยข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
กินง่ายๆพกไปไหนได้ด้วยนะข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ควักกินได้เลยข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ทอดอย่างเงี้ยหลวงตา
จดทันแล้ว
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
น้ำหนมเซเว่น
จ้ะ
ไปได้ เสื้อผ้ามียัง
เสื้อผ้าชุดนางฟ้าค่ะปล่อยสัตว์ยังไม่ปล่อยค่ะ
ปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์
เดี๋ยวต้องเอารองเท้าด้วยนะหลวงตา
รองเท้าด้วย
ค่ะ
น้องรองเท้าแก้วเลยนะหลวงตา
โอเค
นางฟ้าก็เลยต้องเอากระเป๋าด้วยค่ะ
เต็มชุดเต็มชุด ใส่ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะ ปล่อยกบ3 ตัวปล่อยหอยขม3 ตัวไปแล้วค่ะ
โอเค
สังฆทาน1ชุดนะคะ
สังฆทานหนึ่งชุด
จ้ะ
ไปได้
คนหนึ่งชุดเหรอหลวงตา
สองคนหนึ่งชุดก็พอ
สองคนก็30 วันแล้วไง
หนูไม่ได้พูดถึง30 วันหนูพูดถึงสังฆทาน
เขาบอกว่าสังฆทานสองคน
สังฆทานสองคนหนึ่งชุด
หนึ่งชุด
ไปแบ่งกันเองตามนี้
แบ่งเอาค่ะ
แบ่งเหรอ
ก็ต้องแบ่งกันอยู่เลยไม่เป็นไรก็เป็นนางฟ้าคู่กันดูโอไง
อ๋อ
ใช่ป่ะดูโอก็ไปแบ่งกัน
ดูโอต้องแบ่งกัน
ก็อยู่ด้วยกันไง ตามนี้ ก็บอก
ต้องแบ่งกัน
อยากบอกดูโอเองก็
หลวงตา ขอผลไม้กินหน่อยได้นะคะ
อ๋อได้ค่ะผลไม้
ผลไม้อะไร
อยากกินแตงโม
ค่ะ
แตงโม
จ้ะแตงโมเย็นๆนะหลวงตานะ
ดีดีดีแตงโมไปหนึ่งลูก
จ้ะ
ไปแบ่งกันคนละครึ่งหนึ่ง
ไปใส่กุมารไม่เดี๋ยว
จ้ะ
ตามนี้
ผมเอาไป
จ้าหลวงตา
วางข้างนอก
บ๊ายบาย
ตาหลวงตานะคะ
บ๊ายบาย
หลวงตาหลวงตา
กระเป๋าไว้ นี่
หนูจะไปเกิดเป็นอะไรดีอ่ะ
ผมเอาไปวางข้างนอก
ต้องการเป็นอะไรล่ะ
หนูเหรอคะหนูไม่รู้อยากให้หลวงตาบอกหน่อย
เป็นเด็กดีเป็นคนมีความรู้แล้วกันเป็นนักวิชาการแล้วกันตามนี้
วิชาการเหรอ
ฉลาดตามนี้
ไปเลย
บ๊ายบาย
จ้ะ
ชื่อต่อไปครับ
แต่หลวงตาวิชาการคืออะไรเหรอ
ก็รอบรู้ไง
เดี๋ยวพูดว่ารู้
มีเรื่องอะไรสนใจก็จะเจาะลึกลงไปเป็นผู้เชี่ยวชาญตามนี้ แล้ว
แล้วมันหาเงินได้ไหม
เป็นอะไรนะ
หาเงินได้ไหมคะ
ได้สิเพราะว่าเรามีความรู้เราจะมีวิธีการคิดกับทุกเรื่องได้หมด เข้าใจป่ะนักวิชาการคือเขามีรูปแบบในการหาความรู้ ถ้าสนใจเรื่องไหนเขาก็จะค้นคว้าได้ง่ายกว่าคนอื่นเขานักวิชาการ
ค่ะ
เข้าใจยัง
ค่ะ
ตามนี้ไม่ได้
ได้หลวงตาตาหลวงตานะคะ
บ๊ายบาย